โดยภายในงานบุญได้รับความเมตตาจากพระคลิน คุณชโว ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนผู้มีบุญทุกท่านจุดโคมมาฆฤกษ์และนำบูชาพระรัตนตรัย นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้พูดถึงความสำคัญของวันมาฆบูชา เป็นภาคภาษาอังกฤษ เพื่อให้ชาวท้องถิ่นและสาธุชนได้ทราบถึงประวัติความเป็นมา และอธิบายถึงการทำกิจกรรมจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าร่วมกันในค่ำคืนนี้ ก่อนที่พระอาจารย์จะได้นำสาธุชนรวมถึงชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรม ทำใจให้หยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน ก่อนจะได้ประกอบพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ในลำดับต่อไป เมื่อทุกท่านได้รวมใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายดีแล้ว คณะสงฆ์และสาธุชนทุกท่านได้กล่าวคำอธิษฐานจิต จุดโคมมาฆประทีปตามเสียงของหลวงพ่อธัมมชโย เป็นภาษาบาลีและภาษาไทย เมื่อถึงเวลาสว่างท่านประธานสงฆ์ได้เชิญประธานโคมเอกพิเศษสุด คือกัลยาณมิตรสิทธิชัย กัลยาณมิตรภัทรา กัลยาณมิตรวิน และครอบครัว เมฆพงษาธร จุดประทีปโคมเอกพิเศษสุด ต่อมาคณะประธานโคมเอกพิเศษทั้ง 8 คณะก็ได้จุดประทีปโคมเอกพิเศษ รวมทั้งสาธุชนทุกท่านก็ได้ร่วมกันจุดโคมมาฆประทีปยังความสว่างไสวไปทั่วบริเวณที่จัดงานค่ะ จากนั้นคณะสงฆ์ได้นำเวียนประทักษิณรอบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เนื่องในวันมาฆบูชา โดยน้อมนำประทีปทุกดวงถวายเป็นพุทธบูชา และระลึกถึงคุณของพระรัตนตรัยด้วยจิตที่ผ่องใสเบิกบาน พร้อมกันนี้คณะประธานและสาธุชนก็ได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมร่วมบุญทุกๆบุญ บุญกับวัดพระธรรมกายจอร์เจีย โดยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ